ดังให้กับน้องสาวดำดง อ้าวเฮ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยออกไม่ได้ว่ะ เออ เออยังไม่ได้ว่ะ อยุธยา คิดถึงไหม ลุยเลย ฉันชื่อดำดงอยู่ดงพงไพรไม่เคยเจอแสงสีที่สวยมากมายไม่มีบานมันไม่ดอกมันไม่น้ำมันไม่ไฟโซโดเดียมมันก็ใจเดียวได้
เสียงมา
อยากจะมีแฟนเกี่ยวให้งานกายคู่กับญาติตาคู่กับญาติไม่สวยไม่ใช่คุณเองก็ตายพนักงานเลี้ยงคุณไม่ได้ไม่ได้ใช่ไหมพี่เด็ดเจ็ดมาก
เสียงกรี๊ดมา โอ้โห
เฮ้ย หยุดหยุด เฮ้ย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 
ท่านผู้ชมที่เคารพรัก วันนี้เราจะมาสร้างตำนานที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ว่าท่านได้มีดำดงเป็นของตัวเองแล้ววิธีแรกยกมือขึ้นสูงๆวิธีที่สองส่งเสียงกรี๊ดดังๆยิ้มใหญ่เตรียมแผนกล้องภาพนี้จะออกไปทั่วประเทศครับให้รู้ว่าวัดนี้ทำถึงคนที่นี่สุดยอด ยกมือพร้อมๆกันครับผม นับหนึ่งสองสามจะส่งเสียงกรี๊ดพร้อมกัน ยกมือพร้อมๆกันสูงๆใครยกมือรวยรวยรวย นับหนึ่ง นับสอง นับสามเอาเล
เย้
ย
เอ้ย เก่งมากนักเรียนทุกคน เก่งมากนักเรียน หากพเรากำลังสบายอยู่ตบมือบัน หากพเรากำลังสบายก็ตบมือบัน หากพเรากำลังติงติงติงลิงติงลิงติงลิงติงติงตริงตริงติงติงก็ตบมือพัน เค
ขออีกเซตหนึ่ง ขออีกเซตหนึ่งขออีกเซตหนึ่งแบบดำดงคนเดียวไม่ต้องมีปี่พาทย์เลย
เค อานักเรียนทุกคน <coughs> หากพวกเรากำลังสบายก็ตบมือพัน หากพวกเรากำลังสบายก็ตบมือพัน หากพวกเราก็ติงลิงติงติงตริงตริงติงติงตริงติงติง เก่งมาก
โอ้โห
<laughs> ทุกคน ทุกคนทุกคน อันนี้ ร้อนไหม ดีแล้ว คือก็นั่งพัดกันอยู่นั่นน่ะเขาก็นั่งพัดดุดเออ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 พัดกันใหญ่เลยนั่นน่ะเออเอ้า โอ้โอ้ คนเยอะมากทั้งนั่งทั้งยืนทั้งยืนทั้งนั่งแล้วทำไมคนยืนไม่มานั่งล่ะจ๊ะ
ดำดงจ๋า
เออ
มีเรื่องจะประกาศให้ทราบ
ว่าว่า
คุณแม่ทางเจ้าภาพเนี่ยเขาบอกว่างานนู้นเลยเนี่ยมีคนดูเขามาดูเราแล้วเขาบอกว่าเขาไม่เจอดำดงเขาเจอแต่นุ่นเนตรชนกสรุปแล้วมันคนเดียวกันไหมเนี่ย
เอา โอ้ แล้ว เอ้ยนุ่นนุ่น นุ่นคือนุ่นดำดงนุ่นดำดงนุ่นกับดำดงนุ่นกับเอ้ยคนเดียวกันนั่นแน่
แล้ว
แต่แค่ว่าแต่แค่ว่า เออ สติมัน สติมันควบคุมไม่ได้แค่นั้นแหละ ไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไร
รับรางวัลด้านซ้ายได้จ้ะ
อ๋ออ๋อ ขอบคุณครับ เว้ย ไม่ต้องมอง เจ้าเจ้าเห็นเฮ้ย
เมื่อดำดงเห็นแฟนตัวเองก็เลยเกิดอาการ หันไปมองอีกทีเห็นอาการ เห็นตาติๆแล้วเกิดอาการ เห็นผิวขาวๆแล้วเกิดอาการ
เฮ้ย เห็นอยู่นั่นนั่นแน่ โอ๊ยไม่ต้องมองไม่ต้องมอง หยุดหยุดเล่นนี่แกอยู่เนี่ย โอ้ยมองหนูอยู่นั่นสงสัยแกจะจีบซะละมั้ง ไปหาเดี๋ยวหนูไปหาคนนี้ดีกว่าดูดูทำหน้าเข้าดูทำหน้าดู อืม คนเนี้ย คนเนี้ยแฟนหนู เจงนะพ่อเจง คนเนี้ย แฟนหนู โอ้ เพิ่งจะบอกเมื่อกี้รู้ได้ยังไงนั่นนะ ชาวอยุธยาอาจจะไม่รู้อะไร เนี่ย แฟนหนู กี่ครั้งที่ที่มาหนูก็ หนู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 ก็ไม่มีแฟน แต่มารอบนี้มีแฟน แต่ว่า แฟนหนู ตานิดเดียว ไปหน่อยแต่ก็รอดีนะทุกคนเดี๋ยวจะไปหาแฟนหนูโอเค
เดี๋ยว
เฮ้ย มาเดินมา
เดี๋ยว
เฮ้ย หยุดหยุด
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
ไม่ต้องมองไม่ต้องมอง
จะไปก็ไปได้แต่ต้องไปแบบไม่ธรรมดา
เธอโยกอยู่ในฟอร์ขวาซ้ายขวาเธอโยกอยู่ในฟอร์ซ้ายขวาซ้ายเธออยากโดนสุดยอหันหลังมาสุดหล่อที่เธอเหลียวคงไม่เสียวแต่ผมหล่อเธอโยกอยู่ในฟอร์ขวาซ้ายขวาเธอโยกอยู่ในฟอร์ซ้ายขวาซ้ายเธออยากโดนสุดยอ
เฮ้ย เต้นให้คนเขาดูกันอยู่เนี่ยถืออยู่ในฟอซ้ายขวา
ฝั่งทางนู้น บ้านน้องอยู่ฝั่งทางนี้พี่จะพาไปกินคะน้าแต่น้องอยากกินอย่างงู้น
ฮิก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 โอ้โห
น้องไม่คิดถึงคนนี้
ใส่สุดไปเลยสงกรานต์เนี่ย
น้องคิดถึงแต่คนนั้น ชิมิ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 
เฮ้ยไอ้คนเปิด เต้นโชว์อยู่นี่เธออยู่ในฟอขวาซ้ายฝาที่เรียกอยู่ในฟอขวาซ้ายซ้ายคือเรียกอยู่ในฟอขวาซ้ายขวาขวาซ้าย
เอาละครับ